ครับถ่าย test ให้ตามนี้นะครับ พี่มาถอดปลั๊กเหรอ ถ่าย test ปั๊มนะครับ อันนี้ดูดจากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถอดให้ดูเริ่มใหม่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเสียบให้ดูครับ นี่นะครับ มันก็จะดูดอย่างนี้ออกมาเลยนะครับ ก็ค่อนข้างแรงนะครับเนี่ย โหแรงเลยนะครับ เป็นปั๊มดูดสารเคมีดูดน้ำมันพวกนี้นะครับ น้ำมันหล่อลื่นสารเคมีอะไรที่กัดกร่อนได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ผมต่อครับ capacitor ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเช็คกระแสให้ดูนะครับ เนี่ยกินกระแสแค่แอมป์กว่าเองนะครับ 1.3 แอมป์นะครับ กินกระแสน้อยมากๆนะครับ ถ้าบีบแรงขึ้นเนี่ยกระแสก็จะกินขึ้นอีกนิดนึงนะครับ 1.4 เองครับเนี่ย ถ้าปล่อยเปล่าๆเนี่ยมันก็จะกินกระแส 1.3 ถ้าบีบ 1.4 นี่นะครับจับตัวเครื่องให้ดูนะครับ วิ่งนิ่ม ถ่าย test ให้ดูตามนี้นะครับ เสียบปลั๊ก 220 โวลต์ได้เลยนะครับ ตามนี้ครับ ขอบคุณครับ